お前は。
มาไม่ได้หรอก ถ้าเขามา เขามา
もう死んでいる。何？王は匠できぜぶ。
สวัสดีครับผม Thesene Center นะครับเดี๋ยวในวันนี้ นะครับเราอยู่กับ map Ikea นั่นเองครับผมซึ่งในวันนี้นะครับผมก็มีคนมาเล่นด้วยนะครับเป็นน้องๆของผมเองนะฮะ2คนนะครับ
เย้
โดยน้องๆ
ช่วยด้วย
ยังไม่ทันเปิดคลิปเลยครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับเราก็ มืดแล้ว
ทำไมมันมีคนน่ะ ขึ้น
มาแล้วมิมี่
ไม่ได้กระโดดไม่ติด
เฮ้ย
เจ็บเจ็บ
พี่ติด
เจ็บเจ็บ
มาพนักงาน Ikea มันขึ้นมาพนักงาน Ikea มันขึ้นมาพนักงาน Ikea มันขึ้นมาวิ่งดิฮะวิ่ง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  แล้วมายิง
กดใช้ยังไงอ่ะ
ไม่มีใคร
เฮ้ย
ไม่มีใครอยู่ค่ะ อย่ามิมี่เข้ามา
เอาแผ่นไม้เอาแผ่นไม้ขึ้นมาแผ่นไม้มันกดปรับยังไงอะลืมอะเฮ้ยมัน
กดใช้ยังไงอ่ะ
เข้ามาไม่ได้แล้วทุกคนนี่อย่าเพิ่งเปิดดีเดี๋ยวแมปไอเดี๋ยวไอตัว
ไว้สู้
Ikea มันเข้ามา มิมี่หนูรีบขึ้นมา
แล้วมิมี่จะเข้ามายังไงอ่ะ
รีบเข้ามารีบเข้ามา เข้ามาเฟิร์สเปิด เฮ้ยมันเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วมันเข้ามา เอาไงอะ
น้อง
เอา
น้องวางไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวถีบให้มันลงไปถีบเดี๋ยวเรามันฟื้นแล้วถีบให้มันลงไป
เออ
ไม่เห็นมีอีอะไรวะ
เร็ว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  รีบเข้ามาเดี๋ยวถีบ มันไม่ออกมันไม่ออกไปอ่ะพี่ซิงถีบมาแล้วอ่ะ
ถีบยังไงอ่ะ
โอ้ยโอ้ย ทำไมเจ็บวะ
ทุกคนหนีวิ่ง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 มาวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาตามพี่เซนมา ทุกคนวิ่งมาวิ่งมา
พี่หนูเจ็บหนูจะตายแล้ว
โอ้ no
เจ็บเพราะอะไรไม่รู้
เอ้าทำไมน้องติดบ้านช่วยด้วย
มาฟังแผน มาฟังแผนของพี่เซนในวันพรุ่งนี้กัน
จำไว้นะน้องๆหนู
เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราต้องจับพนักงานทำกับดักจับพนักงาน Ikea มาเข้าใจไหม
ไม่เข้าใจ
何？
เย้เช้าแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ต้องไปสร้างฐานทัพนะครับเราจะมาดูกันนะครับว่าคืนนี้พวกเราจะรอดกันอีกหรือเปล่านะครับเมื่อคืนเราก็ได้
ไม่
พัดพรากจากน้องอีกคนหนึ่งไปนะครับสงสารเขาเนาะใช่ไหม
ใช่น่าสงสาร
มาเดี๋ยวผมลืมบอกไปครับท่านผู้ชมนะคนที่เล่นกับเราตอนนี้นะครับนี่คนนี้ที่เราอยู่
มีคนทิ้งมีมี่ให้ออกไปข้างนอกคนเดียว
ด้วยกันนะครับเมื่อคืนนี้นะครับที่น้องเฟิร์สนั่นเองนะครับ แต่อีกคนนึงนะครับผู้สูญหายของเรานะครับชื่อน้องมิมี่นั่นเองครับผม
เจอแล้วเจอแล้ว
โอเคมิมี่
เชช้าอยู่กับคนนี้ดีกว่า
เราเจอกัน อ้าว เนี่ยท่านผู้ชมดูดิฮะ นี่
ไหว
ไม่มีใครรักผมเลยอ่ะโอ้ โอ้
น่าสงสารเขานะครับ
เอ้า ไม่งอเดินหนีด้วยมาทุกคนเมื่อกี้พี่เจอตรงเนี้ยมันเหมือนบ้านมากเลยทุกคนนี่ดูดิเนี่ยเรายึดมันเป็นของเราเลยไหม
อุ้ย
เนี่ยเรายึดเลยไหม
เอา
โอเคเดี๋ยวเฟิร์สเอามาทำไมหลายเตียงเรานอนเตียงด้วยกันก็ได้
ไม่ได้ค่ะ
เอาทำไมอะ
เราต้องนอนกับมิมี่
รั้วนี้พอจะ
คุณพี่มาทำไมคะ นั่นไงเอาจากตรงนี้อ่ะ
รั้วนี้น่าจะ
มีคนอยู่ตรงนี้ด้วยค่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพนักงานอยู่หน้าบ้านเราพนักงานอยู่หน้าบ้านเราพนักงานอยู่หน้าบ้านเราพนักงานอยู่เดี๋ยว
ช่วยด้วย
มัน
อุ้ยขึ้นไม่ได้
ฮึบโอเคโอเค ทุกคน เฮ้ยทุกอย่าไปสู้กันตรงนั้นเราไม่ต้องอุ้ยมันกระโดดมาแล้ว กระโดดมา เฮ้ยมีตู้พี่เซมีตู้ไปหลบในกดย่อฮะทุกคนย่อทุกคนย่อทุกคนย่อมาตรงนี้วีทุกคนย่อมาตรงนี้วี ทุกคนย่อทุกคนย่อโอ้ ใคร กำลังจะตาย <laughs> รอบที่แล้วมิมี่โดนทิ้งรอบนี้น้องเฟิร์สโดนทิ้งนะครับท่านผู้ชม รอบถัดไปน่าจะเป็นผมแล้วครับงานนี้ ถูกกินไปแล้ว
โอ้ยโดนดึงโดนดึง ช่วยด้วย
เฮ้ยอาถรรพ์ ทุกคนนะ
มันดึงเข้าไปไกลมาก
ถ้าแกเหมือนพยาธิชัยตูดมากเลยมิมี่ดูดิ <laughs> มันเอาตูดถูกกับ
ถ้ามีรูนะเฟิร์สไปนู่นแหละ
เอายาถ่ายพยาธิไหม
พี่เอ้ย
รีบข้ามอีกนะฮะ
สรุปตายเร็วมาก
อ๋อเมื่อกี้พี่ไปยืนอยู่ฝั่งนู้นอ๋อก็ว่าอยู่ทำไมเก็บไม่ได้ไม่มองไม่เห็นกระจก
พี่นี่เซเบอร์สบาจริงๆเลยเอ้าขโมย
มารีบไปหาอาหารต่อเดี๋ยวตอนคืนเดี๋ยวจะเจอเสียงน้องๆกรี๊ดนะครับท่านผู้ชม
お前はもう死んでいる。
ไว้เข้ามาไม่ได้หรอก ถ้าเขามาได้วงแตก ไม่น่า
何？王は匠できぜぶ。
เอา เฮ้ยเอาละทุกคนเข้ามุมทุกคนเอาทุกคน มันมาลุมพี่เซนน่ะ เฮ้ยพี่เซนรอดแล้วพี่เซนรอดแล้วเฮ้ยทุกคนตามพี่เซนมาทุกคนมาอยู่กับพี่เซนทุกคนมาอยู่กับพี่เซน
ตรงนี้ไม่มีใครเลยค่ะ ตรงนี้ปลอดภัยแต่ตรงมิมี่ไม่ปลอดภัยมีตัวหนึ่งอยู่ข้างๆแล้วตัวหนึ่งอยู่ข้างหน้า
เฟิร์สจะพูดว่าตรงนั้นไม่มีใครไม่ได้แต่อย่างน้อยในใจเราก็มีเธอ
君の虜になってしまえばきっと。
คมบาดตูด ใจใหญ่
ตอนนี้มีพนักงาน Ikea อยู่ในบ้านเราตัวหนึ่งเดี๋ยวจะขังมันเอาไว้โอ้ยมีอยู่ 2ตัว
ออกไปอีปลาทอง
3ตัวโอ้โหทุกคน เราได้ขังพนักงาน Ikea 3 ตัวได้แล้วนะฮะ
สามตัวถามจริง มิมี่เขาอยู่บนนี้ปลอดภัยดี
เฮ้ย
เขาจะไม่ไปไหนทางนั้นเลย
ทุกคนมาช่วยกันทำ
ขึ้นมาเร็ว
เฮ้ยทุกคนมาช่วยกันให้แบบพนักงาน Ikea มันเริ่มจนมุมเราหน่อยเดี๋ยวทุกคนไปหาไม้มาให้พี่เซนหน่อยนะ
ออกยังไงอ่ะ
เดี๋ยวทุกคนไปหาไม้มาให้พี่เซนหน่อย
ออกยังไง
ดูซิผลผลิตของเรานะฮะพนักงาน Ikea มีติดอยู่ไหมหรือมันหลุดออกมาแล้วโอเคมีอยู่แค่ตัวเดียวนะแต่ใช้ไม้เยอะมากนะครับอย่างเปลืองนะครับท่านผู้ชม แต่ก็ไม่เป็นไรฮะเพื่อความปลอดภัยของพวกเรานะฮะ โอเค เอ้าโอ้โหตอนนี้
โอ้โหทุกอย่างหายไปหมดเลยอ่ะ
โอ้ช่วยด้วยพี่ติดอยู่กับพนักงาน Ikea 2 ต่อ 2โรแมนติกจุง
อุ้ย โรแมนติก อู้หล่ะล่ะ เอามาแล้ว
โอเค ว้าวมีพนักงาน Ikea ติดบ้านเราตั้งสองตัวเนี่ย
โอเคนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะขอจบกันก่อนละกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับและใครที่สนใจนะครับที่จะ donate พวกเรานะครับก็สามารถ โอนมาได้เลยนะครับที่บัญชีธนาคารที่ผมขึ้นไว้ให้ด้านบนเลยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับงั้นสำหรับคลิปนี้นะฮะ สวัสดีครับ